สงสัยมันถ่วงหมูมาดุดอันนี้นะกระหอกเลย บ่เห็นเลยแนมหาบ่เห็น
ดูชีวิต
แกงนก
วิ่ง
ไปไป
ง่ายง่ายง่าย
รอดรอดไป
ใช่ว่าจะไปการเมื่อคืนเนี่ยนะจาน
เดินแจ้งคืนนี้
<laughs>
ตื่นมาลุกเบิ่งเดินโอ้แจ้งตะเวนโหลด
แม่นว่าตื่นนะอย่าว่านอนบ่ตื่นเลยเมื่อคืนนี้
นอนต่อเลย มา
หลับคัก
เมื่อ ลุกคืนนี้บ่าย 2 โมง
ทางนภันประซิวกับไปการนกข้อเพิ่นว่าได้นกข้อจักตัวเมื่อคืนนี้
ได้สอง
<laughs> ใช่นกข้อนะ
ไปวีจื้อบ่อนนั้นมันฮ้องช้ำเลาะไปก็บ่ต้นสมอยอยู่
พากันตื่นเลยนะวันนี้ตอนเช้า พากันลุกมากินกาแฟก่อน
นกมันก็ตื่นแล้วไปดิ
ฮะก็ห้องละ โอ้เชิงทางนะ
งอเข้าไป งอกับ โอเคมันเข้าได้เหมือนกัน
โอ้
เอาไปทำไง
โอ้ อีช่างอันนี้
โอ้ หอนไพร
<laughs>
มักไผ่เด้
จาดเลย โอ้ย รับคักรับแน่เมื่อคืนนี้
ผ่านพี่เลย ที่ผ่านในสาวก็
มาฟันเลย นี่ยินแววๆคือว่าได้นกข้อได้นกข้อ อย่าว่าได้ได้
คนมันยังพันอยู่มา ลูกพิษลาคอยมานะกะ
ก็บ่รู้มือนะ
<laughs> ว้าพระเจ้าลูกบิวเมอเจอ กว่าไปเลยแล้ว
เขาไม่มานอนมีรับ ไปอีกกลางคืน
อย่างก็รับไปถึง
ลึก
ย่าเท่านั้นแหละ
บัดนี้ก็แยกย้ายกันไปนะ เสียงไก่ป่าอยู่ในหู อยู่หกโพด เขาบ่ได้ ກະແຕນະ. ນົກກະແຊວນະຫຼາຍ ກະຮອກນະ. ບໍ່ເຫັນມັນນະ ຫົກອີ່ຫຼີ. ຈັກໄປທາງໃດນະ ຢູ່ນີ້. ຫຼຸດໃໝ່ໆໜຶ່ງນີ້ ຫາກະຫຼຸດເຊົ້ານີ້ ຕົວໝົດເລີຍ. ຫຼຸດໃໝ່ໆເລີຍ. ຫາເບິ່ງກ່ອນນະ ໜ້າຈະບໍ່ໄກຈາກນີ້. ທົ່ວໝົດແຖວນີ້. ເຫັນມັນນະ ຈັກມັນໄປແນວໃດ. ໝູນີ້ເສືອໃຫຍ່ເຕີບນີ້ ສອງສອກປາຍພຸ້ນແຫຼະໝູນີ້. ສຽງກະຮອກນະ ຢູ່ເທິງ.
สงสัยมันถ่วงหมูมาดุดอันนี้นะกระหอกเลย บ่เห็นเลยแนมหาบ่เห็น ตัวหมูนี่ไปเป็นหมูเลย ห้อย ทั้งห้อยน้อยห้อยใหญ่นะ แล้วก็ไปมือเสานี่หมูนี่ เมื่อยไปเลยนะ บ่ได้ยังมื้อนี้ มาบอนกัน ทางทีมงานก็คือสิมาเบิดแหละปานนี้สวายละ พอกระหอกกับบ่ได้มัน พอลายโตอยู่กระหอกมื้อนี้ นำเบิ่งหมูพร้อมมื้อนี้นะ เห็นแล้วก็ได้ยินเสียงหมูลิงอยู่ในป่าพุ เบิ่งซะคือมืดฝนมาอีกละ โอ้น้ำใสงามมื้อนี้ แนมเห็นฮอดพื้น มาฮอดบอน ได้มีมาจากคนละ
มาสอง
มาสองละ
แมน
ได้ยัง
นี่ได้ค่า มีหิง
โอ้คือมานแท้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
แก้วขาดประซิวคนไหน
เออ
เดี๋ยวผมนะหายองแค่มาแกกินนะ
แม่นแล้ว ยังผัดลับล่ะ อันนี้ว่าผู้มานนะ
งานเผลอไปไรหมูป่าเปล่า
อ้าวโก้ยพ่ออะไร พอห้อยพอแต่ห้อยมัน
มันหมุนจะเตะอยู่
อยู่ไส
ใช่ มัน
หัวซ้าย
ดูอยู่เตอร์ก็บกแคมมันผม
อันนี้ก็พ่อหมูห้อยมันเถอะ
ห้อยมันอ๋อแต่ห้อยมันเนาะ
มันบ่พอโตมันนะ
ว่าแต่ห้อยมันไม่
ฝนก็ตกลงมาแล้วบัดนี้ ทางตะพานกองกับท่านมาอยู่หันเด้อสุเขามาได้
มีเฮาเด้อผลมันมีสัญญาณ แล้วมันก็
จังหน่อยแห้งเติบได้เบิ่งแน่นี่ได้มืดมาละ
มานะ มุงไปละ
มาใหญ่นะบ่ครบนะครบหมูนะ
โชคโตนี่แหละ
ห้อยหมูหมูโลกงูโลกโอ้ยใช่ห้อยหมูเป็นหมูอยู่
นั่นแล้ว มาไหลนะผู้ชายนี่ล่ะ
ผ่านกองมากอะบ่ได้ยัง
บอลน้องวิโรจน์นั่น มันกินมันกระบกนั่นหมูนะ
โอ้
อะไรเหิงฉันมันครบมา
ได้กินน้ำตะพานแก้วมื้อนี้เนาะ
รัฐบาลแก้มา
มือน้อยนึง
เพิ่นมานก็หมูซะ ได้นกยังนกกันสไลด์อยู่ ได้นกสไลด์ตัวหนึ่ง
แกงเยอะลองแข่งปกลายนึงนี่
ไปแกง
แกง กินข้าวแล้วก็ย้ายบอนนะมื้อนี้ ตะพานกองว่ามาไหลหมู สงสัยอันมาครบตายแล้วเพิ่นว่าหมูกะ <laughs> ครบแล้วมันบ่เห่าเนาะ
ครบมันมาเห่าครบมันมิดเลยแหละ
เฮ็ดกินมื้อนี้กับแกงนกสไลด์นี่แหละใส่ยอดอันคอนแคน บ่มานยังเลยมื้อนี้
ตัวมันไล่ครบมาอยู่เนาะชามชอบปลาเลย กึ่งกึ่งกึ่งเม็ด
อันหมูน่ะมันสู่กับมาบ่
ไล่ เออ
แม่มัน
กึ่งกึ่งเงี้ยเงี้ยเงี้ยเห็นมันหอยนะ
หมูนะ
แม่น
อะไรพี่
ประมาณ3-4ตัวตัวสองโซ่นั่นตัวนึงหอยตัวสามโซ่ปลายตัวนึงหอยมัน3 นิ้วปลาย ขายได้ซ้ำห้อซ้ำโปมือทั้งหมด
เตะบาแต่ห้องเงี้ยแต่ว่าโอ๊ย
อันนี้ก็พ่อหมูนะ
ตายแล้วเนาะหมากู
หมูหนึ่ง โอ้ แกงนกสไลด์ตัวหนึ่งใส่ยอดคอนแคน
อืม
พอครัวเฮาฝีมืออยู่แต่ว่ามื้อนี้
จังหวะนี้แหละ
เป็นโพเนาะ
อืม ตัวน้อยๆเลย
พักหมุนด้วยนะ
พักหมุนแล้วเนาะ สด งานหลดเงา
ใส่หลายแสบหลาย
เออ มาเฉียบหน่อยได้
ใส่เมดแสบเมด <laughs> กินไม่ได้เลย เกลือเฉย แกงนกตัวเดียวเนาะหาคนกินโอ้โหขนาดเลยมัน
คือนี่ก็เหาะตัวนึงก็ยังอิ่ม
หลดเงา
ว่ากระหอกมันใหญ่กว่านกได้
เด็กเครื่องมอเลยโอ้
เออ
ใส่น้ำหลายๆเอา
คือน้ำลายเอา
แกงนกใส่ยอดมันแค้น ใส่หอยนะล่างมาใส่นะ
นี่
พัน ดูชีวิต
แกงนก
ดิชงยัง
ใส่หอยหอมพร้อม
ได้อยู่มะนาวพันใด
ใส่ยอดมันแค้น
อดีชง
หอยหอมกับแม่น4-5 หน่วยหนึ่งบ่
เออ
หรือมันแซ่บมันหิวข้าวบอก
ในความหน้ามันลงไหมของ ข้างหลังมันลง
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ปีนเลยพอดีมันจะ
ไป
พอดี
ลงนะ
ความ
เลยพอดีน้ำพอดีต้นเลย
พอดี
นั่น
พอดีแสบ
พอดีแม่นอยาก
<laughs> พอดีเมิด
เนาะ
เอาแน่มาเต็มหม้อครับ
ตัวกระซี่ อันนี้ว่าหมูครบนะ
เต็มหม้อ เต็มหม้อแน่เด้อเอ้ยหม้อมันน้อยเลย
ครบไปทอดนี่นะ
อิ่มจีดอกสำนิกะ
อิ่มแล้ว เห็น ว่าเสือน้ำน้อยแม่น้อยนะน้ำเสือน้ำลายมีลายได้น้อยนะ
เช้านี่ประมาณมื้อแรงมันเนี่ยก็ไข่เนาะ
ชื่อกระเป๋าผมก่อน
เอา
ไป
โอเค
ลงมือ
ลงมือได้บาท
ได้
นั้นนะบอก
ดีมีแห้ง
มาครบหมูแล้วไปนำให้ได้หมูแหละเนาะ เนี่ยฝนกระตกบาทนี่
ลงมา
ถูกละ
ตกแห้งกับป๊ก โอ้ เข้าฝนตกมามันนี่ฮะ กับไม่น่าโลดแข่งคนเข้าโลด
โอ้ยครับ
ยังไหม
จับเลยน้อยเนาะ อันนี้เป็น เขาเจ้าคน เขาตาคนเลย คนเจ้า
ตัดคนน้องกัน
เขาตาคน แห้งมากแล้วเลย
เขาเปียกไม่ได้นี่นะ
ไปไป
ง่ายง่ายง่าย
รอดรอด ยังแค่อยู่ปูลายยังเห็น
โดยมีวิทย์บอกคนนะเฮ้ยบอก
น้อยเอาได้น้ำมันได้
กินเพื่อกระแทก
เขาอยู่ป้า โอ้ยย้ำเขาเลย ตีละ
ดักคนอะไรดีเลยจ้ะนะ
เฮ็ดให้หน้าหน้าฝน
ไม่ถ่ายปืน หมอเบื่อ
โอ้หมดเกียงคักเกียงแน่บัดนี้ ในผ่านซ้ำถ่าย
ใช้ตลอด
นะใหญ่บอลบัดนี้บ่มาน มันอยู่นี่ใหญ่บอลจักรมาน ผ่านเป็นว่าพ่ออันยังมาขบหมู
นะจะนำมาหมูมาเลย ไปแน่นอนหอยนะ ไปที่เห็นจะบ้า
โอ้โหดัง ไปได้เอาไปไหนบอลยางไปหามดิที่
ไปทางภู
เป็นใช่
ไปไหมเออจานเอินไปไหม
เฮ้ย
เอา นี่
เข้าไล่จริง
เอา ไอ้แดง เอา
หามาแทน
กินไหม ไปพากันเก็บเครื่องเก็บของใหญ่บอลบัดนี้
เจ็บอยู่ครับที่มัน
เก็บใหญ่บอลบัดนี้แค่นี้จานทางนะ พย่างแล้วฝนก็ลงมาเลยบัดนี้ แห้งพร้อม